สวัสดีค่ะ เจน Kumuang Properties นะคะ คลิปนี้ค่ะ เจนจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านขายเป็นบ้านในโครงการค่ะ ตั้งอยู่ตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนวงแหวนรอบ 3 ค่ะ ห่างจากแยกหลุยประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดินทางนะคะเข้าจากตัวเมืองอยู่ประมาณ 10 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้นะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ บนเนื้อที่ 55.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากกว่า 130 ตารางเมตรค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และอีก 2 ห้องครัวค่ะ ต่อเติมโรงรถ แล้วก็กระเบื้องทางโรงรถนะคะ และครัวให้เรียบร้อยเลย จะเป็นยังไงกันบ้างตามเจนเข้าไปชมเลยนะคะ ค่ะโซนนี้นะคะจะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ เป็นห้องโซนรับแขกนะคะ ภายในบ้านหลังนี้น่าจะตกแต่งเป็นโทนคอสเทจค่ะ สีจะเป็นคุมโทนสีขาวและสีเขียวดูสบายตามากค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะ ประตูเขาจะมี 2 ชั้นค่ะ ชั้นแรกนะจะเป็นบานสไลด์เป็นบานกระจกค่ะ สีกระจกจะออกโทนสีเขียวให้เข้ารับกับตัวบ้านค่ะ แล้วก็ประตูข้างในนะคะจะเป็นประตูมุ้งลวดเหล็กดัดค่ะ ซึ่งตรงนี้นะอย่างที่เจนแจ้งไปค่ะ หลังนี้นะแล้วก็โครงการนี้เขาทำปลอดภัยมากค่ะ จะติดตั้งเหล็กดัดและมุ้งลวดไว้รอบบ้านเลยค่ะ และที่เจนอยู่ตรงนี้นะจะแบ่งเป็นโซนห้องรับประทานอาหารค่ะ ตรงนี้นะเขาจะตกแต่งโต๊ะรับประทานอาหารเป็นโต๊ะเนื้อไม้ค่ะ ซึ่งติดตั้งโคมไฟให้เรียบร้อยเลย ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ จะเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กและขนาดกลางค่ะ ซ้ายมือเจนนะจะเป็นโซนห้องครัวค่ะ เจนจะพามาดูห้องครัวแรกนะคะ ห้องนี้นะจะแบ่งห้องครัวได้อย่างกระทัดรัดมากเลยค่ะ จะติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลย ทั้งตู้เย็น เตาแก๊สค่ะ มีฮูดดูดควัน ซึ่งเคาน์เตอร์ครัวนะ จะเป็นงานไม้ built-in ค่ะ ตัดกับ เคาน์เตอร์ครัวเป็นงานหินสีดำ รับกับสีเนื้อไม้ได้อย่างลงตัวค่ะ จะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นมินิมอลมูจิมากค่ะ ห้องครัวอีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งต่อเติมไว้ด้านหลังนะ อย่างที่เจนบอกว่าบ้านหลังนี้เขาติดตั้งมุ้งลวดและเหล็กดัดไว้รอบบ้านเลยแม้กระทั่งตัวประตูด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะคะ ซึ่งจะมีปั๊มน้ำและถังน้ำเก็บไว้ขนาดใหญ่มากเลย ส่วนโซนตรงนี้นะจะทะลุกับโซนสวนหย่อมเล็กๆข้างบ้านค่ะ อย่างที่เจนแจ้งนะว่าสวนหย่อมรอบบ้านตรงนี้หลังนี้นะเขาติดตั้งระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติไว้ทั้งหลังเลยค่ะ ส่วนหลังคาโปร่งแสงที่ต่อเติมไว้นะ ตรงนี้ รวมกับโซนครัวด้านหลังตรงนี้ก็เป็นโซนต่อเติมค่ะ ติดตั้งรางน้ำฝนให้เรียบร้อยเลย โซนครัวด้านนอกบ้านนะยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ ยังเป็นงานไม้ซึ่งตัดสีกับ สีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ตรงนี้ก็ยังออกสไตล์เดิมนะคะมินิมอลมูจิ ถัดมาค่ะ โซนหลังบ้านนะจะทะลุกับสวนหย่อมข้างบ้านเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้จะจัดเป็นสวนหย่อมเล็กๆรอบบ้านค่ะ น่ารักมาก ซ้ายมือเจนนะคะ จะเป็นห้องนอน master bedroom ค่ะ บ้านหลังนี้เขาจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ ซึ่งห้องนอนใหญ่นะจะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ภายในนะคะจะตกแต่งด้วยคุมโทนเป็นสีขาวตัดกับเตียงสีเขียวค่ะ พร้อม โต๊ะ เครื่องแป้งแต่งตัวนะคะ แล้วก็เป็นตู้งานไม้ built-in ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีลิ้นชักเก็บของของคุณผู้หญิงต่างๆค่ะ และคุณผู้ชาย แล้วก็ส่วนตัว ตรงนี้นะจะเป็นชั้นเก็บของหรือว่าเก็บกระเป๋าของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้ค่ะ ถัดมาค่ะตัวห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่ห้องนี้จะค่อนข้างกว้างขวางเลยค่ะ แล้วก็ใส่ใจรายละเอียด แม้กระทั่งตัวกระเบื้องนะยังคุมโทนมากค่ะ แม้กระทั่งกระเบื้องผนังนะ หลังนี้นะเขาจะติดถึงขอบเพดานเลย แล้วก็ตัวพื้นกระเบื้องนะคะ จะปูให้เข้ากับสีค่ะ แบ่งแยกโซนแห้งเปียกไว้เรียบร้อยค่ะ เป็น step นะคะ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ฝักบัวเราสามารถติดตั้งฝักบัว Raining Shower ต่างหากได้ด้วย สุขภัณฑ์ของห้องน้ำนะคะ ของบ้านหลังนี้จะติดตั้งเป็นคอนโต้ทั้งหลังเลยค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นห้องนอนขนาดเล็กนะคะ ตรงนี้ จะเป็นคุมโทนเช่นเดิมค่ะ จะเป็นโทนสีขาวดูสบายตามาก ห้องนอนห้องนี้น่าจะแต่งแบบเรียบง่ายค่ะ ติดมีแอร์ให้ทุกห้องนอนเลย มีโต๊ะเขียนหนังสือหรือว่าจะปรับเป็น โต๊ะเครื่องแต่งตัวก็ได้ค่ะ ยังคงคอนเซปต์เดิมนะงานไม้ตัดกับงานสีขาวดูสบายตา จะออกแนวมินิมอลมูจิเช่นเดิมค่ะ ถัดมาค่ะ ห้องน้ำตรงนี้นะจะเป็นห้องน้ำที่ใช้ กันในส่วนกลางนะคะ จะใช้ทั้งห้องรับแขกก็ได้และห้องนอนส่วนที่เหลือนะ ห้องนี้ก็ไม่ได้คับแคบค่ะ ดูแบ่ง step เรียบร้อยค่ะ ตัวพื้นนะยังเป็นกระเบื้องแบบหยาบค่ะ เพื่อกันลื่นค่ะ แล้วก็ตัวกระเบื้องผนังน่าจะมีกิมมิคเล็กๆ เป็นกระเบื้องชิ้นเล็กค่ะ ซึ่งจะติดตั้ง เครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ห้องน้ำโทนห้องน้ำห้องนี้จะแบ่งเป็นออกเป็นโทนสีเทาขาวนะคะ ถัดมาค่ะ ห้องนอนสุดท้าย ตรงนี้จะเป็นห้องนอน ตรงนี้นะ ห้องนี้เจนชอบมากเลย เป็นเตียงขนาด 3 ฟุต ซึ่งสามารถเก็บของของเขามี detail น่ารักน่ารักไว้ตรงนี้ด้วย ต่อเป็นโทนสีขาวค่ะ ติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อยเลย จะมีตู้เสื้อผ้าเล็กๆน่ารักน่ารักไว้ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบบ้านหลังนี้กันไหมเอ่ยเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบขนาดนี้หิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่เลย ราคาของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่3,100,000 บาท เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่เห็นภายในบ้านนี้มอบให้คุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะ อยากนัดดูสถานที่จริง ติดต่อมาได้ที่ Kumuang Properties ตามเบอร์ที่ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปดูคลิปหน้านะ เจนขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงาน Kumuang Properties คัดสรรบ้านดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ